เอาละครับนี่ก็เป็นการแก้ไขนะครับ จุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย ในพื้นที่ แยกบ้านท่า ในเขตเทศบาลตำบลท่าขนอนอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มีการแก้ไข จุดจอดรถขาวแดงนะครับ ห้ามจอดนะครับบริเวณ ทาง ร่วมทางแยกที่เป็นหัวโค้งซึ่งก่อให้เกิดอันตรายมีเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ ก็มีการเกิดอุบัติเหตุ อยู่บ่อยครั้งก็ได้มาแก้ไขโดยการ เพิ่มพื้นที่ห้ามจอดรถบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มขาวแดง ในเขตของ แยกบ้านท่าทางไปที่ว่าการอำเภอคีรีรัฐนิคมนะครับ เจ้าที่จากแขวงการทางสุราษฎร์ธานีก็ได้มาดำเนินการในการ เพิ่มจุดห้ามจอดขาวแดงในบริเวณนี้นะครับ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุและก็ เพื่อให้การสัญจร คล่องตัวนะครับ การจราจรคล่องตัว นะครับ ไม่มีรถในสะสมในเส้นทางระหว่างที่จะไปเส้นทางโรงพยาบาลแล้วก็ ที่จะไปแยกสุขสันต์นะครับ ถ้าว่ามีการจอดรถตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็ ทำให้รถติดนะครับรถติด บางครั้งก็เกิดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ได้การดำเนินการแก้ไขด้วยครับ นะครับด้วยการเพิ่ม สีขาวแดงพื้นที่ห้ามจอดนะครับพื้นที่ห้ามจอดบริเวณนี้ นะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ขับขี่และผู้ใช้รถใช้ถนนเป็นส่วนรวมครับโอเคครับขอบคุณมากครับ